นี่เลยครับมาเลย ปลูกมา 30กว่าวันเพาะเมล็ด ตั้งแต่เป็นเมล็ดเลยนะครับ เอามาเพาะนะครับ เพาะเป็นต้นกล้าเล็กๆนะครับ ขยายพันธุ์มาเรื่อยๆนะครับ ปลูกในกระถางหน้าบ้านนะครับ ในกระถางหน้าบ้าน อันนี้เป็นมะเขือเทศนะตอนปลูกก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร พอโตขึ้นมาแล้วออกลูกแล้วยังไม่รู้เลยว่าพันธุ์อะไร <laughs> นะครับนี่ออกลูกเต็มเลยนะฮะออกผลเต็มเลยนะฮะครับ แต่ยังกินไม่ได้นะครับ ชุดนี้ครับอย่าทิ้งหน้าบ้านไว้เปล่าประโยชน์นะครับ กระถางเล็กๆน้อยๆนะครับ มีเมล็ดพันธุ์ผักอะไรนะครับ ต้นไม้อะไรก็สามารถปลูกได้นะครับ ในหน้าบ้านเรานะครับเห็นไหมฮะออกมาเต็มเลยนะครับ อีกไม่กี่วันก็คงจะเก็บผลได้กินแล้วนะครับ ว่าชุดแรกนี่จะเอามาทำเป็นมะเขือเทศนี่จะเอามาทำเป็นน้ำพริกอ่องนะครับ เป็นน้ำพริกอ่อง เราปลูกเองนะครับ เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ใส่ยาฆ่าแมลงอะไรนะครับ เป็นปลูกแบบธรรมชาติจริง ๆ นะครับ หน้าบ้านเราใส่กระถางอย่างนี้เลยนะครับเราก็จะเอามาทำน้ำพริกอ่องใส่บาตรตอนเช้านะครับ เพราะว่าปกติก็ใส่บาตรทุกวันอยู่แล้วนะครับ ก็จะเอานี่นะครับมะเขือเทศเห็นไหมฮะอันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ดูงามขนาดนี้เห็นไหมฮะโอ้โหออกมาเป็นช่อนะครับ แต่ไม่รู้มะเขือเทศพันธุ์ไหน <laughs> นะครับเดี๋ยวถ้าใครสนใจว่าอยากรู้มะเขือเทศพันธุ์ไหนลองติดตามดูคลิปต่อไปนะครับ เราก็จะมีนะครับพันธุ์มะเขือเทศมาบอกกันว่าที่เราปลูกไปเนี่ยเป็นพันธุ์อะไรนะครับ เป็นมะเขือเทศลูกใหญ่ลูกเล็กยังไงนะครับ แต่ตอนนี้รู้ๆว่าทุกต้นออกเม็ดออกผลนี่เต็มไปหมดเลยนะครับนี่กระถางหน้าบ้านนะครับหน้าบ้าน รถคันนี้ก็มาจอดไว้ให้บ้านตรงข้ามกันนะครับ เป็นกำแพงกั้นไว้ให้อย่างดีเลยครับ